เป็นมิติผลกระทบกับกลุ่มประมงที่ทำเกี่ยวกับฟาร์มหอยนะคะ ซึ่งก็คงจะเป็นงานหนึ่งที่รอรัฐบาลให้เข้ามาหามาตรการในการจัดการ เพราะทะเลเนี่ยเป็นพื้นที่ในทางเศรษฐกิจของหลายๆแขนงอุตสาหกรรมค่ะ ถ้าดูในกลุ่มประมงก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอกลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งในจังหวัดภาคใต้มาแล้วนะคะ ครั้งนี้เขาออกมาเคลื่อนไหวกันอีกแล้วค่ะ โดยระบุว่า กลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งกำลังจะล่มสลายกันทั้งระบบ เนื่องจากยังคงมีการนำเข้ามากุ้งนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ ส่งเสียงเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้ช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในจังหวัดสงขลา ระบุถึงผลกระทบที่ได้รับจากการนำเข้ากุ้งจากต่างประเทศค่ะ กุ้งของพวกเขาไม่สามารถส่งเข้าไปที่ห้องเย็นได้ ห้องเย็นอ้างว่ากุ้งมีอยู่ล้นสต็อก ซึ่งก็ทำให้ราคากุ้งไทยตกต่ำลงด้วยนะคะ ตัวแทนประธานเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยเพื่อความยั่งยืนบอกว่าอยากจะให้บอร์ดกุ้งหยุดการนำเข้ากุ้งจากต่างประเทศ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำรวมไปถึงปัญหาสต็อกกุ้งบวมค่ะ พวกเขาระบุว่าห้องเย็นในอุตสาหกรรมไม่สามารถเก็บกุ้งได้แล้ว โดยที่โรงงานก็อ้างว่ามีกุ้งล้นสต็อกอยู่ทำให้ไม่สามารถรับกุ้งจากในประเทศเข้าสู่ห้องเย็นได้นะคะ นี่คือการทำลายอุตสาหกรรมกุ้งไทยทั้งระบบ เพราะเกษตรกรไม่มีเครื่องมือมาต่อรองกับโรงงานแปรรูปที่สามารถนำเข้ากุ้งมาใช้ได้ตลอดเวลา ซึ่งเขาเอาไปเทียบเคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ระบุว่าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยรัฐบาลอ้างว่าข้าวที่จะบริโภคเนี่ยไม่เพียงพอทำให้ตัดสินใจนำเข้าข้าวจากต่างประเทศเข้าไป สุดท้ายแล้วอุตสาหกรรมข้าวของฟิลิปปินส์ไม่สามารถแข่งขันได้นะคะ ประธานเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยเพื่อความยั่งยืนจึงเรียกร้องให้หยุดนำเข้ากุ้งทุกชนิด ก่อนที่ผู้เลี้ยงกุ้งไทยจะล่มกันทั้งระบบค่ะ
สิ่งที่รัฐต้องกระทำเพื่อแก้ไขปัญหา ให้เร็วที่สุดอย่างน้อยก็ความเชื่อมั่นของเกษตรกรที่จะผลิตต่อมาแล้วก็คือหยุดการนำกุ้งข้าวก่อน ถ้าไม่หยุดเกษตรกรจะรวมตัวกัน แล้วก็ยกระดับต่อสู้กันไปเรื่อยๆนะครับ
ดูเหมือนว่าจะเป็นการให้เวลาบอร์ดกุ้งราวๆ1เดือนค่ะ เครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งบอกว่าจะยกระดับความเคลื่อนไหว แต่ขอให้รัฐบาลได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่สัก1เดือนก่อนค่ะ